สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จะขอนำเสนอในหัวข้อ ช่วยให้ค้าขายร่ำรวยแบบเทน้ำเทท่า ด้วยการบูชาพระแม่ธรณี เสริมดวงชะตาบารมีให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ในสมัยโบราณ ชาวไทยสวดคาถาบูชาพระแม่ธรณี เพื่อให้แผ่นดินร่มเย็นเป็นสุข เพราะพระแม่ธรณีคือเทพแห่งแผ่นดิน ชาวไทยแต่ละภูมิภาคก็มีพิธีบูชาพระแม่ธรณีต่างๆกัน ทั้งการสวดคาถาบูชาพระแม่ธรณี พิธีบนพระแม่ธรณี วิชาอาคมต่างๆ ตะกรุดหัวใจพสุธา พิธีเบิกโขนออกจับช้าง พอมาถึงปัจจุบัน ชาวไทยก็ยังสวดคาถาบูชาพระแม่ธรณีอยู่ โดยเฉพาะในกลุ่มของคนค้าขาย เพราะเชื่อว่าคาถาบูชาพระแม่ธรณีเป็นสิริมงคล จะได้เป็นเศรษฐี เจ้าของที่ดิน การสวดคาถาบูชาพระแม่ธรณี ไม่ยากเลย เพียงแค่มีใจศรัทธา ถ้าไม่สะดวกไปสักการะ ก็ให้สวดบูชาคาถาพระแม่ธรณี กลางแจ้งได้เลย เพียงแต่มันสวดคาถาบูชาพระแม่ธรณี ก็เป็นสิริมงคล แก่ผู้ที่ทำการค้าขาย ทั้งปัจจุบันและต่อๆไปถึงอนาคตอย่างแน่นอน พระแม่ธรณี หรือภวสุนธรา ในพุทธประวัติกล่าวว่า ในคืนที่พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ทรงผจญกับเหล่าพวกพญามารที่ออกอุบายเพื่อให้เกิดกิเลสตัณหา พระพุทธเจ้าทรงเปล่งวาจาอ้างเอาธรณีเป็นพยาน พระแม่ธรณีจึงแสดงปาฏิหาริย์ปราบเหล่าพญามารด้วยการบีบมวยผม ทำให้น้ำไหลจนเกิดเป็นมหาสมุทร ผัดพาให้เหล่าพญามารพ่ายแพ้ไป นอกจากพุทธประวัติแล้ว พระแม่ธรณียังปรากฏในวรรณคดีไทยหลายเรื่อง เช่น หนังสือเทศมหาชาติ ปฐมสมโพธิกถา และลิลิตเลงพ่าย ศิลปะในไทยจะปรากฏเป็นผู้หญิงสาว สวดทรงอวบอิ่ม มีสัดส่วนงดงาม ใบหน้าเป็นรูปไข่ นั่งคุกเข่า ยกเข่าขวา สูงกว่าเข่าซ้าย บางแห่งเป็นท่ายืนแต่มีลักษณะที่เหมือนกับท่าคุกเข่า ก็คือ มวยผมปล่อยยาวสลวย มือขวายกข้ามศีรษะ ไปจับที่โคนผม มือซ้ายจับมวยผม แสดงท่าบิดให้สายน้ำไหลออกมาจากมวยผม เหมือนกันที่ปรากฏในพุทธประวัติ จิตรกรรมฝาผนังรูปพระแม่ธรณี บีบมวยผมที่ถือกันว่าเป็นภาพเขียนที่งดงามที่สุดในโลก คือภาพที่ฝาผนังด้านหน้าพระประธานในอุโบสถ วัดชมพูเวก ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ถนนสนามบินน้ำ ตำบลท่าทราย อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี นอกจากจะได้รับการยกย่องจากจิตรกรของกรมศิลปากรว่า เป็นแบบอย่างภาพเขียนพระแม่ธรณีที่งดงามที่สุดในโลกแล้ว ยังเป็นหนึ่งในโบราณวัตถุชิ้นเอกที่แสดงถึงงานสร้างสรรค์ของสุดยอดฝีมือในกรุงศรีอยุธยาอีกด้วย ในสมัยโบราณก่อนที่จะทำสิ่งต่างๆ เช่น ก่อสร้างบ้านเรือนจะต้องบูชาคาถาหรือบอกกล่าวพระแม่ธรณีก่อน เนื่องด้วยเป็นผู้ค้ำจุนแผ่นดิน และคติความเชื่อการบูชาคาถาพระแม่ธรณีได้รับจากอินเดียสู่ไทย ผ่านคัมภีร์พระพุทธศาสนาเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นก่อนการก่อสร้างอาคารบ้านเรือนก็ต้องขอขมา เพราะทุกการก่อสร้างจะกระทบกระเทือนพื้นดิน ทางการตอกเสาเข็ม และการขึ้นเสาเอก แม้กระทั่งการเพาะปลูก ก็จะต้องทำพิธีบอกกล่าวพระแม่ธรณี เพื่อขอให้พืชผลเจริญงอกงาม รวมถึงการค้าขาย เพื่อให้การค้าขายดำเนินการสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ด้วยคาถาพระแม่ธรณีให้โชคมีชัยไปตลอด เคล็ดลับบูชาคาถาแม่ธรณี เพื่อเบิกที่ทางทำธุรกิจปังค้าขายร่ำรวย 1. จัดเครื่องบูชาถวายอาหารที่วางบนผ้าขาว ผลไม้5อย่างควรมีมะพร้าวอ่อนและกล้วยน้ำว้า หมากพลู บุหรี่ น้ำเปล่า น้ำนม สาคูน้ำแดง ข้าวต้ม ข้าว ไข่ต้ม ข้าวตอก ขนมหวาน7ชนิด ผ้าแพรพันผืนน้อย3สี ดอกไม้สีเหลือง หรือสีส้ม รูปปั้นพระแม่ธรณี หรือรูปภาพมีหรือไม่มีก็ได้ 2. จุดธูป 21 ดอก เทียน 9 เล่ม โดยตั้งนะโม3จบ แล้วตามด้วย ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคา โสตังปวัตตันติ มระเสนา ปฏิทาตุง อาสัพพนโต ปลายิงสูปาลิมานา นุภาเวนะมาระ เสนาปราชิตาทิโส ทิสัง ปลายันติ วิถังเสติ อเสสโต สวดอย่างน้อย3จบ ถ้ามีเวลาให้สวด 21 จบ เพราะกำลังของพระแม่ธรณีคือ 21 สวดเสร็จแล้วให้พูดต่อว่า ผู้อธิษฐานกล่าว พระแม่ธรณีเจ้าข้าเอ๋ย สังขาตังอยู่แล้วหรือไร เจ้าพระแม่ธรณีกล่าว อยู่แล้วเจ้าค่ะ เราพระแม่ธรณี ให้เราตอบเอง ผู้อธิษฐานกล่าว ลูกอยากจะอธิษฐาน คือข้าพเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุลของตัวท่านเอง ขอตั้งจิตอธิษฐานต่อพระแม่ธรณีเจ้าข้า เจ้าแม่ธรณีกล่าว ว่าอย่างไรหรือให้เราตอบเอง ผู้อธิษฐานกล่าว ข้าพเจ้าปรารถนา จะมีบ้านอยู่ให้ร่มเย็นเป็นสุข ตลอดจนจะซื้อจะขาย เปลี่ยนกรรมสิทธิ์ที่ดิน ที่ข้าพเจ้ามี จงสมหวัง สมปรารถนา หากมีบ้าน มีที่อยู่อาศัยแล้ว จงให้แคล้วคลาด จากภัยอันตราย อุทกภัย อัคคีภัย โจรภัย ตลอดจนให้มีความสุข ร่มเย็นเป็นสุข เกิดความรัก ความสามัคคี เมื่ออยู่ในบ้านเลขที่ ให้เอ่ยบ้านเลขที่ของท่านเอง จงมีความสุข ความเจริญ จะทำสิ่งใด จงทำมาค้าขึ้น สมดังปรารถนา ขอให้บุญแห่งข้าพเจ้า ที่สะสมอยู่ในมวยผมของพระแม่ธรณี ที่นำพาข้ามชาติข้ามภพ จงมาเป็นกำลังบุญกุศล บุญราศี เสริมกำลังกาย กำลังสมอง กำลังปัญญาให้กระทำกิจการอันใด จากนี้เป็นต้นไป เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม มิงอมือ งอเท้าแล้วไซ กำลังบุญที่สะสมในมวยผมของพระแม่ธรณี จงเป็นบุญสำเร็จ บุญนิธิ ให้สำเร็จสมปรารถนา ตั้งแต่บัดนี้สืบไปเบื้องหน้า เถิด สาธุ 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 สวดเสร็จแล้วให้แจ้งขออนุญาต ว่าจะกระทำการใด และขอให้ท่านอำนวยอวยพรให้เกิดความสำเร็จในทุกประการ จากนั้นปักธูปลงกับพื้นดิน สำหรับท่านใดที่ทำงานกระทบพื้นดินเป็นประจำ สามารถตั้งท่านบูชาไว้ในสถานที่ทำงานก็ได้ เพื่อเป็นการบอกกล่าว หรือขออนุญาตในการทำสิ่งใดล่วงหน้าได้เช่นกัน นอกจากนี้คาถาบูชาพระแม่ธรณียังใช้ทำน้ำมนต์แก้เสนียด ถ้ามีศัตรูให้เขียนชื่อนำแม่ธรณีทับไว้ แล้วอธิษฐานให้อภัยต่อกัน ส่วนให้ครบ7 วัน ฝ่ายตรงข้ามจะแพ้ภัยตัวเองไปอีก ทั้งยังไม่จองเวรต่อกัน แต่ถ้าท่านต้องเดินทางไกล ให้อธิษฐานแม่ธรณีไป จะพ้นภัยทั้งปวง เวลามีเหตุให้นึกถึงแม่พระธรณี แล้วภาวนาว่าสนามะอะอุไปเรื่อยๆ จะผ่านพ้นภัยอันตรายนั้นไปได้ เวลาลงจากรถ ให้กลั้นหายใจท่องคาถาว่า แม่ธรณีเจ้าเอ๋ย อยู่แล้วหรือยัง สังขาตัง โลกังกะวิทู ซึ่งใครที่อยากจะไปกราบสักการะพระแม่ธรณี สามารถไปบูชาตามสถานที่เด่นๆ ที่นิยมไปกราบไหว้ได้นะคะ เห็นไหมว่าวิธีการเตรียมการสักการะ หรือบทสวดคาถาพระแม่ธรณีไม่ยาก เหล่าพ่อค้าแม่ค้า ก็สามารถไปสักการะท่านได้ ให้สวดบูชาคาถาพระแม่ธรณีกลางแจ้ง แล้วปักธูปลงดินก็ยังได้ ใครที่กำลังเริ่มงานใหม่ ให้ทำพิธีบูชาพระแม่ธรณี บอกกล่าวที่บริษัทเดิม หรือแหล่งร้านค้าเดิมก่อน เมื่อเดินทางไปถึงจุดหมาย ก็ให้ใช้วิธีการจุดธูปบูชากลางแจ้งอีกที เพียงเท่านี้ ไม่ว่าจะการค้าขายที่ใดๆ การค้าขายก็เจริญรุ่งเรือง ไร้อุปสรรค เงินทองไหลมาเทมาอย่างแน่นอน นี่เป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ
น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอนและข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิต ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาของข้อมูลดีๆที่ได้นำมาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทานและสะพานบุญแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ